เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นค่ะบ่อดตายค่ะพี่น้อง ดัดแปลงเอาค่ะวัตถุดิบ มาค่ะ กินโลด อืม ให้กินดูอยู่ค่ะ อืม นะคะ ผมไม่กลัว น้องจะดำแต่ก็อร่อย สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนพาทุกคนมากิน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะพี่น้องจ้าซอสทำเองค่ะกับบรรยากาศดีๆนอกบ้านวิแดดดีค่ะพี่น้อง แดดดีอันนี้เป็นซอสที่สาวเดือน เคี่ยวเองค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนเคยทำให้ดูอยู่แล้วจ้ะเด้อ เป็นซอส ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรค่อยทำเอง แล้วก็คนเข้ากันทีนี้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีๆก็ต้องมีกินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยค่ะเด้อ ทำกินดูค่ะติดใจ มันแซ่บเลยค่ะเด้อนี่ผักลวกด้วย ค่ะคนเข้ากัน ปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คนหน่อยอยู่ในบ้านคนเดียวกินข้าว นางบ่ออกมาค่ะพี่น้อง <laughs> ลูกข่อยบ่ออกมา อันนี้ ขออนุญาตโซยเข้ากันค่ะ จะแซ่บอ่ะ มาบัดพี่น้องจ้า จักหน่อยจะขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเออบ่ได้ ตรงบ่ได้ติดอีหยังดอกจ้ะพี่น้องอีหลีเด้อจ้ะเด้อ <laughs> มาค่ะ อืม นิดๆหน่อยค่ะ มาพี่น้องผักกับมีค่ะ หัวผักสลัดผักกาดขาว สีหอม มา อืมจับอ่ะ ซอสข้อยแซ่บเลยพี่น้อง ซอสเฮ็ดเองแซ่บเอง เมืองนอกบ่มี ร้านก๋วยเตี๋ยวขายเหมือนเมืองไทยเรา ย่างไปไสก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว อืม อืม ครับอันนี้เป็นลูกชิ้น ปั้นเอง เหรอคะ อืม กับก๋วยเตี๋ยวเข้ากัน ปรุงรสแซ่บเลยค่ะ มาพี่น้องก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เมนูไม่ง่ายนะคะ เอาไปย่างไปซื้อปากซอยได้พี่ก็จะได้กินทำเองคือเก่าค่ะ อืม เตี๋ยวเส้นเล็กแห้ง อืม อืม สูตรซอสทำเอง <laughs> ทำเองจ้ะ เราก็เบิ่งนำเขาเจ้าก็ดัดแปลงเอาค่ะ อืมปรุงรสตามใจปาก สมนัวค่ะ อืม อยู่ไสพี่น้องค่ะอืมจักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่อดตายดอกพี่น้อง อืม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นค่ะบ่อดตายค่ะพี่น้อง ดัดแปลงเอาค่ะวัตถุดิบ มาค่ะ กินโลด อืม เฮ็ดกินดู๋อยู่ค่ะ อืม อืม นะคะ บ่มีโกแล้ว น้องจะดำแต่ก็อร่อย บอกไปค่ะ ครับ อืม กบน้อยกินข้าวข้างใน อาบน้ำสระผมให้ กินข้าว ข้าวกับพาสต้าข้างในบ้านค่ะพี่น้องเลาบ่ออกมา เลาอยู่ได้ค่ะผู้เดียวเลาเก่งแล้วค่ะ เราเดินจะได้บรรยากาศนอกบ้าน เลาบ่ยอมออกมาเนาะ ว่าข้อยบ่สนใจลูกแล้วจ้ะเลาอยู่ได้ค่ะก็กินได้ กินเอง ห้าขวบแล้ว อือฮึก็แซ่บ เด็กฝรั่ง เขาจะเลี้ยงให้ช่วยเหลือตัวเองค่ะ อืม ดีจ้ะ ตัวน้อย หัดเฮ็ดเอง นอนคนเดียว ลูกก็นอนคนเดียวแต่น้อย เราเลิกนมห้า ห้าเดือนแล้วก็ให้เลานอนคนเดียวค่ะ ห้าเดือนนี่ข้อยอยู่นำเลา อืม พอเลิกนมเลาก็อยู่คนเดียว อืม เขาจะไม่ให้นอนกับพ่อกับแม่ค่ะฝรั่ง น้ำซอสเขาเราจ้ะ คน ครับ สูตรน่ะมีมีที่ทำให้เบิ่งอยู่แล้วจ้ะ เฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะสองรอบแล้ว อืม ใส่ถั่วลิสงป่นแล้วครับ ได้โหระพาไปสับครับ ดำเลยจ้ะเบิดแล้ว ลูกชิ้นปั้นเองคือเก่าค่ะ สวบเอาสวบเอาคือเก่าข่อยคือเก่า อืม ตัวจะได้กินได้จ้ะ เฮ็ดสองอย่างให้ลูกพอ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนหรอก โรงเรียนจะเปิดแล้วค่ะวันจันทร์ อากาศดีดี วันจันทร์ค่อยไปหาเห็ดจ้ะพี่น้อง อืมลูกไปโรงเรียน ไปเบิ่งเห็ด พวกเขาว่า เห็ดช่วงนี้ละงามว่าซั่น ก่อนหน้านี้เห็ดบ่งามบ่งามค่ะแมงเยอะ เบิดอยู่เด้อจ้ะน่ะ เฮ็ดกินถาดใหญ่ๆจ้ะย่าข้อยตกใจ กินเบิดอยู่ติ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> แซ่บมันเบิดเด้อจ้ะ ย่าข้อยตกใจว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวถาดหนึ่ง อืม แล้วว่าผู้น้อยๆนี่ก็เพาะใหญ่เลย ผู้น้อยกินเก่ง อืม แซ่บ หอม ก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีโหระพาหอม ขาดบ่ได้ค่ะ มันแซ่บ มันมาจ้ะ อืม แซ่บ กัดถั่วลิสงเข้าไปมัน กลมกล่อมค่ะ เปรี้ยวหวานเผ็ด เค็มนิดหนึ่ง หวานนิดหนึ่งส้ม ครบรสแล้วค่ะครับ เพิ่มเติมจักหน่อย ลงโต เอาละพี่น้องจ๋าสาวเดือนขออนุญาตเล็มให้หมด ถ้า มันสิอันนั้นเบิดเบิดก่อนข่อยพี่น้องจ๋านั่งเล็มจนเบิดแบตก็สิเบิดก่อนข่อย แซ่บแซ่บจ้ะสูตรวิธีทำซอสมีลงให้ดูแล้วจ้ะเข้าไปเสิร์ชเบิ่งเด้อ ผู้ใดเฮ็ดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเขามีวิธีบอกหลายช่อง YouTube อยู่ค่ะหลายเพจอยู่ <laughs> แซ่บอีหลีจ้ะเอาดัดแปลงเอาค่ะอยู่เมืองนอกมันหาซื้อกิน บ่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยเราหลายย่างไปปากซอยก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ เอาล่ะพี่น้องค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเนาะค่ะเนาะมาเป็นกำลังใจค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขสุขคนเด้อ สวัสดีค่ะ